ครับวันนี้เดี๋ยวจะมาลองล้างสีกันนะครับผม ที่เห็นนะครับก็คือ Ultrasonic นะครับของ Xiaomi เนาะ ผมซื้อมาราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเนาะเกือบห้าร้อยนะครับซื้อมาตอนลดราคานะครับอ่าก็จะมา test วันนี้จะ test ล้างสีโดยใช้ Acrylic Remover นะครับล้างสีดู นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผม อ่าครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเท Acrylic Remover ลงไปนะครับผมอ่าชิ้นงานชิ้นนี้นะครับก็เป็นดาบนะครับเราจะล้างสีทิ้งหมดเลยนะครับเพื่อไปทำใหม่ นะครับหลังจากเปิดเครื่องเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาสักประมาณ สองถึงสาม นาทีเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า สีอ่ะจะเริ่มละลายออกมานะครับ อ่าเราจะเห็นเนี่ย จากรูปนะครับเราจะเห็นสีละลายออกมาเป็นเส้นๆแล้วนะครับผม อ่าเริ่มแรงสั่นสะเทือนก็ค่อนข้างดีนะครับ เราจะเห็นว่าค่อยๆไหลออกมานะครับผมอ่าผมจะวางอย่างเงี้ยทิ้งไว้สักประมาณ ห้าอ่าอันอ่าสำหรับดาบเล่มนี้ผมทิ้งไว้ห้านาทีนะครับผม อ่าผมจะกดเครื่องไว้ห้านาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากห้านาทีนะครับผม อ่ากลับมานะครับอันนี้คือชิ้นงานที่ผมล้างไว้เมื่อห้านาทีที่แล้วละ นะครับเราจะเห็นว่า สีหลุดออกจากชิ้นงานเกือบทั้งหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำแล้วก็เอามาขัดรายละเอียดนิดหน่อยก็สามารถเอาไปทำสีได้แล้วนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็ ลองดูนะครับลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับผม